สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
เอาเรามาย้อนอดีตกันสักหน่อยนะผมอาคาอินุที่เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยมาตอน ยี่สิบหก สิงหานะผมแล้วก็แชงฟิล์มเลยก็เช่นกันนะผมมาตอน ยี่สิบหก สิงหาเช่นกันเลยนะฮะ แบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า อี เอ็กซ์ ที่จะมาตัวต่อไปภายในปีนี้เนี่ยก็จะมาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาเหมือนกันนะผมแล้วก็แน่นอนตัวที่เป็นกระแสมากที่สุดที่จะมาเป็น อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปเนี่ยนั่นคือหนวดดำนะฮะเหตุผลที่ไม่ใช่ลูฟี่นิกะเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเพจ Facebook อ่าไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าต่างชาติหลายเพจเนี่ยบอกเอาไว้นะผมว่าเราเนี่ยน่าจะได้เห็นลูฟี่นิกะในอนิเมะเนี่ยน่าจะประมาณเดือนสิงหานู่นเลยนะผมแบบนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมาทันเข้าเกมหรือเปล่านะผมเพราะว่าเราก็เพิ่งได้เห็นไปอะไรแบบนี้นะผมแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมว่าถ้ากระแสมันแรงมากๆเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ย สี่จุดห้า เนี่ยอาจจะเป็นลูฟี่นิกะก็ได้นะผมแต่ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะมาเป็นหนวดดำเนี่ยมันเยอะกว่านั่นเองนะผมก็ต้องรอดูว่าไอ้ลูฟี่นิกะเนี่ยมันจะโผล่มาตอนช่วงสิงหาไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงต้นสิงหาหรือว่าปลายสิงหาเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะผมแต่ว่าตอนนี้นั่นแหละหนวดดำร่างสองผลเนี่ยก็ยังเป็นหมายเลขหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับผมหลายคนเนี่ยเดาว่าหนวดดำร่างสองผลตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นสีฟ้านะผมเพื่อที่ สี่จุดห้า ปีเนี่ยจะเป็น meta ฟ้านั่นเองนะฮะแต่ว่าโหตัว legend คู่เดือนนี้นี่มีฟ้ามาสองตัวเลยนะผมเราอาจจะไม่เห็นสีฟ้าอีกยาวเลยจนกว่า สี่จุดห้า ปีแล้วหรือเปล่าก็รอติดตามแล้วกันนะผมเอาจริงถ้านับเวลาจากที่ผมลงคลิปเนี่ยก็อาจจะตีได้ว่าเราอาจจะเหลือเวลาประมาณห้าเดือนนั่นเองนะฮะและมาพูดถึงเรื่องเพชรที่จะเก็บกันต่อไปดีกว่านะผม เพชรที่เราน่าจะได้เนี่ยในระยะเวลาห้าเดือนนี้นะผมหนึ่งเดือนเนี่ยมันได้ต่ำๆอยู่แล้วสองร้อยกว่าเพชรนะผมก็คือแล้วแต่เดือนเลยนะผมบางเดือนก็มีอีเวนต์ใหญ่บ้างอีเวนต์เล็กบ้างเนี่ยผมว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าแบบนับกันแบบตีกลมๆเลยเนี่ยก่อนที่จะถึง สี่จุดห้า ปีเนี่ยผมว่าน่าจะได้ได้ประมาณสักพันกว่าเพชรนะมั้ง พันห้า พันหก อะไรประมาณนี้นะผม อืมอาจจะมากกว่านั้นนิดนึงนะฮะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็อาจจะแจกแต่อาจจะไม่แจกเยอะนะฮะก็เป็น สี่จุดห้า ปีธรรมดานะผมแต่ว่าก่อน สี่จุดห้า ปีนั้นเนี่ยอาจจะมีการ rerun ของตู้ฟิล์ม Red หรือเปล่านะผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไอ้คำว่า limited เนี่ยมันของปลอมแน่นอนนะผมพวกเราได้รู้กันอยู่แล้วนะผมไอ้ลิมิตง limited เนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะก็มันมากลับมาให้สุ่มอยู่แล้วนะผมก็อาจจะเห็นแชงฟิล์ม Red อุตะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมหรือว่าอาจจะได้เห็นตัวละครจากฟิล์ม Red ตัวใหม่เข้าเกมมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมก็นั่นแหละครับถ้าเราตั้งใจเก็บจริงๆเนี่ยอาจจะได้สักเกือบถึง สองพัน เพชรเลยก็ได้นะฮะก็โอ้มี สองพัน เพชรไว้ก็อุ่นใจกว่านะผมถ้าเป็นหนวดดำเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นหนวดดำมานี่คือแบบโอ้มี สองพัน เพชรนี่คือแบบโอ้สบายแล้วเตรียมสุ่มได้เลยนะผมแต่ว่าถ้าเป็นลูฟี่นิกาเนี่ยไม่รู้จะพอไหมนะผมการันตีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน up นะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า สามพัน นะผมหนวดดำมาทั้งทีนะผมแล้วก็แน่นอนเลยว่ามันไม่ใช่แบบมาเป็นแบบสายหมัดฟ้าสายหมัดแดงธรรมดาเหรอผมอาจจะมีแบบเปลี่ยนสายหรือไม่ก็เปลี่ยนสีนะ คือหนวดดำร่างสองผลปีศาจเนี่ยมันเป็นคนที่กินผลปีศาจสองผลตัวแรกนะผมในเรื่องแล้วก็ในเกมด้วยผมที่จะเข้ามานะฮะการออกแบบ skill หรือว่าแบบพวกสีหรือว่าสายเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะผมคือมันจะให้ธรรมดาเหมือนตัวอื่นไม่ได้นะผมและก็แน่นอนเลยว่าหนวดดำเนี่ยไม่น่าจะมาแค่ตัวเดียวนะเราอาจจะได้เห็นอ่าพวกแบบลูกเรือของหนวดดำเนี่ยมาข้างตู้ด้วยนะผมถ้านับตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเบอร์เจสร่างใหม่ก็ได้นะผมเบอร์เจสร่างแรกที่เข้ามานะผมมันมันไม่น่าจะใช่ร่างเดโรซ่านะก็เลยไม่แน่ว่าเบอร์เจสร่างเดโรซ่าเนี่ยอาจจะมาคู่กับหนวดดำก็ได้ถ้าผมมาเป็นตัวดีเจนนะผมโอ้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะผมก็นั่นแหละครับผม สี่จุดห้า ปีนี้อาจจะเป็นหนวดดำเราตีความไว้แบบนี้ก่อนนะผมเป็นหนวดดำนะผมมีเอ่อมีโอกาสที่เป็นลูฟี่ร่างนิกาเนี่ยนิดนึงนะผมเผื่อไว้ก่อนนะผมเผื่อกระแสมันบูมนะผมแล้วทางผู้หน้าเกมเนี่ยเห็นนะก็อาจจะเข้ามาเลยก็ได้นะผมแต่ว่าเออคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่เดือนนะผมหลังจาก สี่จุดห้า ปีก็จะเป็น ห้า ปีแล้วนะฮะ ก็ห้าเดือนนั่นแหละประมาณ ห้าหก เดือนนะผมจริงๆก็เอามาหลังจากนั้นก็ไม่เสียหายสำหรับลูฟี่นิกะนะฮะผมก็อาจจะเอามาตอน ห้า ปีก็ได้นะผม ก็นะผม สี่จุดห้า ปีก็หนวดดำห้าปีก็เป็นอ่าก่อนลูฟี่นิกะก็อาจจะเป็นคิดรอร่างพลังตื่นก็ได้นะผมแล้วก็ตามด้วยลูฟี่นิกะนะฮะผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเอาเรื่องเลยนะผมก็เก็บเพชรกันไว้ดีๆนะผมมาเตือนสติไว้นะฮะผมก็อีกห้าเดือนนะฮะเก็บเพชรทุกเม็ดที่คุณหาได้นะผมไม่ต้องไปสุ่มตัวอื่นแล้วนะผมหยุดแค่นั้นนะผมเว้นแต่จะเป็นตัวที่เราชอบจริงๆนะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมใครมีเขาอย่างไงเนี่ยเกี่ยวกับอ่าหนวดดำเนี่ยว่ามันจะมา สี่จุดห้า จริงไหมหรือว่ากระแสนิกาเนี่ยมันควรให้มันมา สี่จุดห้า มากกว่าก็ลองคอมเมนต์ก็ดูแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ